สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเจค่ะ
และหนูน้องนานานะคะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาแนะนำครีมที่เป็นทั้งเครื่องสำอางและก็เครื่องบำรุงผิวพรรณในตัวเดียวกันเลย ซึ่งก็คือ
IB ครีมหิมะจากเกาหลีค่ะ ตบแล้วขาวใช้แล้วตึงนะคะ
ibcream ตัวนี้นะคะ เป็นครีม 3 in 1 เลยนะคะ คือเป็นทั้ง อายครีม เฟสครีม แล้วก็ BB ในตัวเดียวกันเลยค่ะ เห็นเครื่องสำอางเหล่านี้ไหมคะน้องนาโน
ก็จะมีนะคะ Sleeping Mask ค่ะ คอลลาเจน 100% นะคะ เซรั่มหอยทากค่ะ มี eye cream นะคะ มีไฮยาลูรอนวิตามินซีและ Q10 ด้วยค่ะ ตบท้ายด้วย BB ครีมค่ะ
เครื่องสำอางเยอะขนาดเนี้ย ราคาเท่าไหร่คะ
หลายหมื่นเลยค่ะ
โอ้เป็นหลักหมื่นเลยเหรอคะ แล้วต้องใช้ทีเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะทีเดียวนี้เลย
ในปริมาณมากขนาดนี้เลยเหรอคะ ต่อครั้งเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะมากเลยนะคะ
แต่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้เยอะขนาดนี้ มันก็มีนะคะ
อ๋อเหรอคะ
เราก็มี IB ครีมค่ะ
อืมดีค่ะ
จากเกาหลี คือมันจะมีทั้งหมดนี้ในกระปุกนี้กระปุกเดียวค่ะ
ค่ะ
ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,090 บาทค่ะ
อุ๊ยราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะแล้วก็มีทุกอย่างด้วย
ค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งเงินเลยจริงๆนะคะเนี่ย
ค่ะ
เออ แล้วก็เนื้อครีมนะคะมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ จะมีไม้พายนะคะ ดูนะคะ เนื้อครีมค่ะ มันละเอียดมากเลยค่ะ จนคว่ำได้เลยค่ะ กลิ่นก็หอมหอมเนี่ยค่ะ ดมสิคะ
มี หอมจริงๆค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
ในนี้ก็จะมีสมุนไพร 12 ชนิดจากเกาหลีนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแร่ธรรมชาติจากยอดภูเขาเกาหลี แล้วแถมยังมีวิตามิน B3 ด้วยค่ะ
ซึ่งวิตามิน B3 เนี่ยนะคะ มีสารเนียซินามายนะคะ ซึ่งได้ถูกค้นพบแล้วก็วิจัยว่าเป็นสารที่ส่งผลโดยตรงต่อผิวพรรณเลยนะคะ
ทีนี้คุณเจลองนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไม้พายนะคะ ตัดนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็เอามือข้างนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณเจทาเลยค่ะ
เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ โอ้โห มันแตกเป็นละอองน้ำเลยค่ะเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันมี น้ำแร่ค่ะมันมีธรรมชาติ
มันมีไอน้ำขึ้นเล็กๆด้วยนะคะ มันซึมเร็วมากเลยค่ะรู้สึกมันชุ่มชื้นมากเลย
ในนี้ธรรมชาติ 100% รับรองเลยว่าไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นอยู่ในนี้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะเทียบดูสิคะมันเนียนมากเลยค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีพรีเซนเตอร์นะคะมาทดลองใช้จริงเลยค่ะตัวครีมตัวนี้นะคะซึ่งก็คือคุณ
หญิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคุณหญิงมีปัญหาอะไรคะถึงมาหาเราอะค่ะ
ก็มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย นะคะ เพราะว่าก็ตาม จริงไม่อยากบอกตัวเลขแล้วนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าปัญหาหลักของดิฉันก็คือมีริ้วรอยแล้วก็มีกระบ้าง มีฝ้าบ้างตาม step นะคะ เพราะว่าเมืองไทยเราแดดแรง นะคะ ก็กังวลที่สุดคือเรื่องริ้วรอย แล้วก็ ถ้ายกกระชับได้ก็จะยิ่งดีค่ะ
ค่ะโอเคค่ะถ้างั้นเราก็ขออนุญาตให้คุณหญิงเช็ดโทนเนอร์ออกจาก makeup ก่อนนะคะนี่ค่ะ
ได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้ามาแบบจัดเต็มเลยนะคะเนี่ย
โทนเนอร์
คุณหญิงมาถูกที่แล้วนะคะตัวครีมตัวนี้จะช่วยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้คุณหญิงก็ลบหน้าลบเครื่องแต่งหน้าออกสดๆกันเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เพื่อจะให้ดูกระดูริ้วรอยกันนะคะ ระหว่างที่รอคุณหญิง ลบโทนเนอร์ด้วยหน้าแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ครีมดูนะคะ น้องนาโนครีมให้คุณหญิงใช้นะคะ
นี่ค่ะจะเป็นครีมค่ะ นี่ค่ะ ไม้พายตกค่ะ นี่นะคะ เนื้อครีมหอมดีเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะค่ะ
ลบเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ
นี่ค่ะคุณหญิงใช้ตักจากตรงนี้
โค้ช คือดูที่หน้าคุณหญิงก็จะมีรอยกระนะคะแล้วก็มีริ้วรอยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ
นี่ค่ะ
แล้วก็มีผดสิวตรงใต้ตรงคางนะคะ คือประโยชน์ของ ว่าทำไมจะต้องเป็น IB ครีมตัวนี้นะคะเพราะว่า 1 IB ครีมตัวนี้ช่วยในเรื่องการชะลอแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะให้มันจางลง 2 ในเรื่องการปรับสีผิวคือจะลดรอยดำจากสิวฝ้ากระนะคะให้จางลง 3นะคะ เป็นยาฆ่าสิวฆ่าเชื้อสิวเลยโดยตรงนะคะมาจากธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ 4 เนื้อครีมตัวนี้เมื่อทาลงไปแล้วก็จะมีความเนียนขาวเหมือนกับหิมะเลยค่ะ ตอนนี้ก็คุณหญิงก็กำลังทาครีมอยู่นะคะ
กระแสในเกาหลี
น้องนาโนคะกระแสในเกาหลีอ่ะสำหรับครีมตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คะ ตอนนี้นะคะกระแส IB ครีมในเกาหลีนะคะ เรียกกันว่าครีมดาราเลยค่ะ ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยพวกเหล่าเซเลบก็ใช้กันมีใครบ้างอะคะ
อ๋อ อย่างเช่นนะคะในโบรชัวร์นี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีสไปซ่า สเตลล่า เรนโบว์แบล็กถ้าเกิดจะเป็นดารานะคะ ก็จะเป็นคิมเฮซังค่ะ แล้วเห็นคนนี้ไหมคะ คนนี้นะคะ เขาเป็นคนคิดท่ากังนัมสไตล์ขึ้นมาค่ะ เขาก็สนับสนุนใช้กัน ดาราทั้งหมดเนี้ยเขาก็สนับสนุนใช้กันนะคะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะที่เขาใช้กันค่ะ
โอ้โหดาราเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าของเขาต้องดีจริงนะคะขนาดดาราเซเลบเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยรีวิวด้วยเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าราคาเป็นยังไงบ้างคะเท่าไหร่คะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 1,090 นะคะ แต่ว่าเปิดตัวในวันนี้เหลือแค่ 990 บาทค่ะ ซื้อ 2 กระปุกเหลือ 1,700 บาทค่ะ
โอ้โห save ไปได้ตั้งเกือบ300เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อ 2กระปุกก็คุ้มกว่าเยอะเลยนะคะ
ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0847186196 ค่ะ 0847186196 นะคะ ที่ Line ID ได้ที่ JNew ค่ะ JAYNEW ค่ะ ถ้าเกิดเป็น Instagram นะคะ ก็จะอยู่เป็น We Love IB Cream ค่ะ ใส่พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เบอร์โทรอีกทีหนึ่งนะคะ 0847186196 ค่ะ Line ID JNew ค่ะ JAYNEW นะคะ และ Instagram นะคะ We Love IB Cream ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาลองดูคุณหญิงนะคะซึ่งได้ทำการทาครีม เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทาครึ่งหน้า
ทาครึ่งหน้าใช่ไหมคะอีกครึ่งหน้าไม่ทา
ยังไม่ทา
อ๋อจะได้เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะครึ่งหน้าจะ ค่านั่นครึ่งหน้าแรกนะคะครึ่งหน้าทางด้านซ้ายจะเนียน ด้านขวานี่ก็ยังจะมีรอยกระริ้วรอยให้เห็นอยู่บ้างรูขุมขนด้วยนะคะถ้าเกิดใช้ครีมตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะพวกริ้วรอยเนี่ยจะช่วยจางลงเลยค่ะ แล้วก็รูขุมขนก็จะกระชับขึ้นนะคะคุณหญิง คุณหญิงรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็เนี่ยค่ะ ตอนแรกไม่เชื่อไงคะก็เลยอยากจะลอง เอาครึ่งหน้า จะได้เห็นว่าถ้าเกิดเราใช้ครึ่งหน้าแล้วเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งไม่ใช้เนี่ยมันความแตกต่างมันจะเป็นยังไงก็ขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ดูแลผิวพรรณตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าเนี่ย ก็ยังคิดว่านั่งต้องลองท้าทายดูว่ามันไม่น่าจะเห็นความแตกต่างแต่ก็ยังเห็นความแตกต่างเห็นไหมคะว่าครึ่งนี้ก็จะเนียนกว่าครึ่งนี้ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็แสดงว่าครีมนี้ โอค่ะใช้ได
แล้วคุณหญิงสนับสนุนให้ลูกค้าที่ดูอยู่
้
ซื้อไหมคะ
อ๋อแน่นอนเลยค่ะต้องสนับสนุนแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าครีมนี้ดิฉันเนี่ยจริงๆก็คือใช้มานานแล้วหมายถึงว่าใช้ครีมมาหลายแบบหลายอย่างแล้วทดลองมาเยอะนะคะก็มาเจอตัวนี้แหละค่ะที่มีคุณเจกับน้องนาโนเขาแนะนำให้นะคะก็เลยจะไปทดลองดูแล้วก็ดูแล้วก็ work มากๆนะคะก็ดีแล้วค่ะจะได้ไม่ต้องจ่ายอีกแล้วนะคะแบบนี้เอากระปุกเดียวพอเลย
กระปุกเดียวจบเลยนะคะ
ถ้าเกิดสนใจซื้ออย่าลืมนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0847186196 ค่ะ Line ID นะคะ JNew ค่ะ JAYNEW ถ้าเกิดอยากดูว่าราคาอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ไปได้ที่ Instagram นะคะ We love IB Cream ค่ะ
ค่ะวันนี้เรา3คนก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะสวยใสสไตล์เกาหลีค่ะ
ค่ะ